สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กล้าไหม ตูน Bodyslam ประกาศวิ่งอีกครั้ง หลังจากที่มูลนิธิเก้าคนละเก้าโดยตูนอธิวราคงมาลัยหรือตูน Bodyslam ได้ออกมาประกาศโครงการเก้าเพื่อน้อง Virtual Run หนึ่งศูนย์เก้า คำขอบคุณ โดยการวิ่งการกุศลครั้งนี้ถือเป็นการสานต่อกิจกรรมวิ่งเก้าเพื่อน้อง Virtual Run ในปี สองห้าหกสาม ซึ่งรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย ถูกนำไปใช้สนับสนุนน้องๆที่จบมัธยมศึกษาปีที่สาม แต่ยังไม่มีทุนไปต่อม.ปลายหรือสายอาชีพได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คน ในวันนี้น้องๆทั้ง หนึ่งร้อยเก้า คน ขอส่งคำขอบพระคุณกลับมาให้พี่ๆคนไทยใจดีทุกคนที่ช่วยให้พวกเขาได้มีโอกาสทางการศึกษา ได้มีโอกาสที่จะฝัน และเป็นในสิ่งที่พวกเขาต้องการอีกครั้ง เราจึงมีแนวคิดในการนำตัวเลข หนึ่งร้อยเก้า ตามจำนวนของน้องๆ มาตั้งเป็นระยะทางวิ่งของ Virtual Run ครั้งนี้ โดยกำหนดให้มีระยะทางวิ่งทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร เริ่มวิ่งสะสมระยะทางได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า รวมระยะเวลา ห้าสิบเก้า วัน อย่างไรก็ตามการดำเนินโครงการของ เก้า คนละเก้า ในครั้งนี้กลับมีกระแสตอบรับแตกต่างออกไปจากทุกครั้ง โดยมีบางส่วนที่เห็นด้วยและสนับสนุนกิจกรรมเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ในขณะที่บางส่วนกลับมองว่ากิจกรรมวิ่งเพื่อหาเงินช่วยเหลือสังคมของตูน Bodyslam ที่ทำมาตลอดหลายปีนั้น เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุและไม่เคยแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างได้เลย หน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่รับผิดชอบปัญหาเหล่านี้โดยตรงก็ไม่เคยแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน ไม่ว่าพี่ตูนจะออกมาวิ่งกี่ครั้งปัญหาความยากไร้ขาดแคลนก็คงไม่มีวันหมดไป โดยคอมเมนต์สุดพีคอยู่ตามเพจข่าวต่างๆ หลังจากนำมาเสนอข่าวกิจกรรมนี้อาทิเช่นในเพจ อี เอฟ เอ็ม Station ที่มีอิสระฮาตะ อดีตทีมงานรายการชื่อดัง และเป็นลูกชายของประทีปอึ้งทรงธรรม ฮาตะนักสิทธิมนุษยชน และผู้ก่อตั้งมูลนิธิดวงประทีปได้เข้าไปคอมเมนต์ยื่นข้อเสนอสุดพีคระบุว่า ถ้าวิ่ง สองร้อยห้าสิบ กิโล เพื่อขอเงินเดือนทั้งหมดจากสว สองร้อยห้าสิบ คน เอามาเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆที่ด้อยโอกาส ผมจะไปวิ่งด้วยครับ เช่นเดียวกับชาวเน็ตอีกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความตั้งใจของตูน และมูลนิธิเก้า แต่อยากให้มองไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้าง ระบุว่า ความตั้งใจดีแล้วครับพี่ตูน แต่มันเป็นหน้าที่รัฐบาลครับ เด็กยากไร้ไม่ได้มีแค่ หนึ่งร้อยเก้า คนครับ ทั้งประเทศมีอีกเยอะแยะเลย สิ่งที่พี่น่าจะทำได้ดีกว่าการวิ่งก็คือ การให้ความรู้กับประชาชนว่ารัฐบาลที่ดีควรเป็นยังไง ผ่านแพลตฟอร์มที่มีคนฟอลขนาดนั้น ในบางประเทศเด็กได้เรียนฟรีจนจบปริญญาทุกคนแบบไม่เสียสักบาท ไม่เห็นต้องมีคนวิ่งเพื่อหาเงินบริจาคให้การศึกษา หรือซื้ออุปกรณ์การแพทย์เลยครับ ขณะที่อีกคอมเมนต์ก็บอกว่าการบริจาคคือเรื่องดีครับ แต่มันไม่ควรเกิดขึ้นอย่างเป็นปกติแบบนี้ รัฐบาลที่ปล่อยให้มันเกิดคือความผิดพลาด ส่วนคนที่มารณรงค์ให้เกิดการบริจาคคือการร่วมมือกับรัฐบาลที่ผิดพลาด รับบริจาคได้แต่ช่วยแสดงออกถึงความผิดพลาดของรัฐบาลด้วย ไม่ใช่รับบริจาคแล้วทำเหมือนเป็นเรื่องที่ดี น่าทำขนาดนั้น เรียกได้ว่าทำเอาชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ